สกอนี่เป็นหน่วยงานที่เข้ามาประเมินสถานอุดมศึกษาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเข้มงวดในการตรวจประเมิน มาตรวจที่มอเนชั่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณนิชการ
ค่ะ การที่สกอมาตรวจที่เนชั่นนะคะ ซึ่งถือว่ามมหาวิทยาลัยเนชั่นเนี่ยเป็นศูนย์การศึกษาที่เปิดเป็นเป็นเอ่อเป็น
สถานศึกษาที่นอกสถานที่
สถานที่แรก
แล้วก็เป็นมอที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เลยมีการเข้ามาตรวจสอบนิดนึงว่าการเรียนการสอนของในมหาวิทยาลัยเนชั่นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เราก็มีตัวแทนของนักศึกษา ห้า คนนะคะ ได้เข้าไปสัมภาษณ์ของสกอค่ะ
ครับ เชิญครับคุณนิชการครับ
ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ เดินทางมายังมหาวิทยาลัยเนชั่น ศูนย์เนชั่นทาวเวอร์ตั้งแต่เช้า เพื่อตรวจประเมินการจัดการเรียนการสอน และเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆของมหาวิทยาลัย ต่อมาช่วงบ่ายจึงเรียกตัวแทนนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ห้า คน ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้ทำการคัดเลือกไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อเข้าให้ข้อมูลต่างๆแก่สกอเป็นการส่วนตัว แหล่งข่าวคนหนึ่งเปิดเผยกับทางฝ่ายข่าว Nation U Channel ว่าหลังสกอเรียกนักศึกษาเข้าพบเป็นการส่วนตัว และห้ามเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเข้าร่วมรับฟัง แม้แต่ช่างภาพก็ไม่อนุญาต คำถามแรกที่สกอถามตัวแทนนักศึกษาคือ มหาวิทยาลัยมีจุดเด่นอะไร นักศึกษาตอบได้ว่าเรียนอย่างมืออาชีพ ตัวจริง ปฏิบัติจริง สกอถามในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องสถานที่ของศูนย์เนชั่นทาวเวอร์ เช่น ห้องสมุด โรงอาหาร สนามกีฬา และห้องแลบปฏิบัติการทางภาษา ซึ่งนักศึกษาได้ตอบตามความเป็นจริงว่ายังไม่มีความพร้อม แต่ในอนาคตคงจะมีการสร้างเพิ่มเติม หรือไม่ก็ต้องหาสถานที่รองรับ สกอตั้งข้อสงสัยว่าถ้ายังไม่พร้อมเช่นนี้ นักศึกษารุ่นนี้ถือว่าขาดทุนหรือ นักศึกษาคนหนึ่งตอบขึ้นว่า อย่างน้อยเราก็ได้เรียนเป็นรุ่นแรกที่สำคัญเราได้ริเริ่มการทำงานต่างๆด้วยตนตัวเอง เช่นชมรมการสื่อสารมวลชน Nation U Channel กสกอทักท้วงขึ้นว่าอาจารย์ไม่เห็นบอกเลยว่ามีการจัดตั้งชมรม เพราะทาง เพราะถ้ามีชมรมก็ต้องได้เงินอุดหนุนจากทางมหาวิทยาลัย ตัวแทนนักศึกษาบางส่วนสะท้อนว่าดูจากการซักถามของสกอ แล้วดูเหมือนว่าการประเมินสถานศึกษาจะยึดหลักสิทธิประโยชน์ของนักศึกษาเป็นสำคัญ เพราะหลายครั้งที่สกอพูดย้ำกับตัวแทนของนักศึกษาว่าเรามีสิทธิที่จะเรียกร้องประโยชน์อันพึงมีพึงได้จากทางมหาวิทยาลัย อีกด้านหนึ่ง นักศึกษาบางส่วนก็เห็นว่า สกอ นั้นเป็นผู้ฟังที่ไม่ดี เพราะถามแต่ละครั้งให้นักศึกษาพูดไม่จบประโยคก็ถามอีกเรื่องแทรกมา อีกทั้งยังย้อนไปในกรณีการตรวจประเมินคณะดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ที่สกอ ประเมินไม่ให้ผ่าน จนเกิดกระแสสังคม เพราะคณะดังกล่าวได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าสามารถจัดการเรียนการสอนดุริยางคศาสตร์ได้ดีเยี่ยม ดังนั้นจึงเห็นว่าการตรวจประเมินของสกอ อาจมีเกณฑ์ที่ไม่เป็นสากลหรือไม่ อย่างไรก็ตาม มหาวิทยาลัยควรยึดหลักสิทธิของนักศึกษาเป็นสำคัญ เปิดเวทีรับฟังและถอดบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงการจัดการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงในทิศทางของมหาวิทยาลัยเนชั่น ซึ่งควรจะเป็นมหาวิทยาลัยที่แตกต่างจากที่อื่น และให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของมหาวิทยาลัยอย่างแท้จริง